เอาไหว้ อิงยืนไหว้หน่อย
ยังไม่ได้ระวังนะคะ
อ่ายังไม่ลงได้แล้วจ้า
เดี๋ยวเรามาให้มาป่ะ
อีระวังหน้านะลูก เดี๋ยวใจเย็น
ระวัง
ใจเย็นใจเย็น
เราตัวเล็กเราก็ระวัง อ่ะนั่งต่อได้ ถ้าแบ่งเดินจะนั่งก็นั่งแบ่ง
ต้นไม้มัน
ไว้ก่อนก็ได้นะ
ที่วันนั้นเอยซื้ออันนั้นอร่อย ที่เป็นกล่อง
เฮ้ย เฮ้ย
ไปกี่บาท
ร้องผิดแล้ว
ระวังทูบตรงนู้น Siriluk Yim แล้วเนี่ยเขาจุดประทัดหรือยัง
ก็คืออย่างนี้ถอยมา
ให้เห็น
ไหนเลขแปด
ว่าหนึ่งกับสองอะอะไรก็ได้
ระวังหล่นนะสเต็ป
พี่น้องมีชื่อแล้ว
เอามาดิ เอาเหรอ เจ๊ถ่ายเจ๊ถ่ายมึงถ่ายเก่งมึง cameraman เอาเลย
แม่ขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวครับ เอ้ยเอ้ยเอาเอามือดึงเอาโอ้ยมันไม่ได้
แล้วก็มีใบเดียว
เอาอะไรจ้าเอ๋
ใบมันขาดไม่มีมั้ง
เอาจริงดิ กระเด็นไปเลยเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหนนะ
เหมือนครั้งที่แล้วก็อย่างเงี้ย มีสองใบกับใบเดียว
ดิ
อันนี้ยังไม่ถ่ายใช่ปะ
นิ้วอย่าเออถ่ายละ
อันนี้ถ่ายยัง
เออ อย่าแพนเยอะค่อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วค่อยแพน โอ้ยเลนเลนมันเป็นรอยนิ้วแล้วอ่ะ
เร็ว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 
เอายังจ้า ถ่ายให้ติด
นั่งลงยองยองยอง
เอามาพี่น้อง พอละกดกดกดปิดปิด
ปิดตรงไหน
ปิดกดสีแดง
ไม่จุด
ว่าอย่างนี้แหละ
โอ้โหเดี๋ยวพี่แข็งอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
เฮ้ยระวังติดคออีกเลย
อ๋อป่าป่าเสีย สองห้าหกสามเหรอ
เอาจำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เออ
นี่ก็สสองปีแต่งสามปี
ใช่เวลาผ่านไปเร็วมาก
นี่หกเจ็ด
จริงๆรูปวาซีรูปนี้สวยนะ
โอ้โห ไปเลือกเองนะ เสื้อตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สวย ของสีตัวนี้สวย
หายเหนื่อยแล้วมั้ง
เดี๋ยวเผากระดาษที่นี่ก่อนใช่ไหม
เผากระดาษ
ตรงนั้นจะไม่เผาใช่ไหม
ยังไม่เผา
นี่มันจะเที่ยงแล้วเนี่ย
โอเค
โอเคเผากระดาษ
เผากระดาษแล้วเดี๋ยวไปคิดเทียบกล่อง
ไปไป
เก่งแล้วเรายังไม่เป็นเลยส่วนไหนส่วนไหนหนู
อันนี้ได้ไหว้หรือเปล่าวะ
ไอ้ถ้วยมาใส่น้ำจิ้มไปไหนวะ
ฮะ
อันนี้ไหว้หรือยังไหว้แล้ว
ไม่ได้ไหว้
ไหนพูดจริง ถอดดิ ตาทำไมปะ
เอาเนี่ย
ถอดแบบไม่ต้องใช้มืออ่ะ
เอากระดาษที่เขา
มีเขาเขาบอกมีไว้เขียนมาลูก
เดี๋ยวก่อน
อ่าแล้วเขย่าเขย่าตรงไหนเจ็บ
ไส้อะไรอ่ะ
ไอ้หน้ากาก
อิง
มามา
ไส้อะไร
อีกอีกอ่ะ
โอ้ยเศษนิดเดียวตาตาตาล้างให้เลยปะ
ใจยิ้ม แม่เราให้หมูสับปะ
อ่ะอิงเอาครีม
ครีมเอาครีมให้เจกูก่อน
เอามา
ไม่ต้องชิมหรอก
อิงอิงกินอิงอิงอร่อยปะ
วางมือนี่ทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาจากกระดูก
ยินยาวอะไร
ให้ครีมให้ลูกโอ้ยหมูแดงหมดเลยตอนนี้มึงก็วางไว้สิ
จะดูยังไงหมูแดงไม่แดง
ก็เนี่ยหมูแดงจะกินหมูแดง
กินหมูสับไอ้นี่อะไร
จะยิ้มจะกินหมูแดงไหม
เจี๊ยบจ้าว่าบ้านเธอชอบ
นี่อะไรมันออกมาแล้ว
ฉันก็เอาสับ
นี่มันหมูแดงสิ
ไอ้กล่องกล่องสี่เหลี่ยมอย่าลืมนะ ยกมา
เดี๋ยวแก้วแก้วจะเก็บ
ไม่ต้องไม่ต้องเย็บกลับไปบ้านเช็ค
เอาหม้อหุงข้าวไปไหนอ่ะ
เอาหม้อหุงข้าวไปเสร็จ ไปใส่เหมือนเดิมหม้อหุงข้าว
ทุกคนก่อนจะกลับ ทุกคนก่อนจะกลับบอกกงด้วยนะบอกว่าด้วย เฮ้ยกดผิด